สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงแอปพลิเคชัน MEB นะครับ หรือ MEB นะครับ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับไว้อ่านหนังสือ e-book นะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยมของกลุ่มนักเขียนและก็นักอ่านนะครับ ที่แบ่งปันผลงานกันนะครับ ลงกับแอปพลิเคชัน MEB นะครับ ก็เรามาดูแอปพลิเคชัน MEB กันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ search ใน ลองเข้าไปดูใน Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า MEB นะครับ MEB ตัวนี้นะครับ MEB MEB Application นะครับ เป็น MEB e-book แล้วก็เข้าไปดูได้นะครับ นี่ เป็นร้าน e-book อันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น e-book แบบ เข้ามาดูก็จะมีแบบหนังสือมาใหม่ เราก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับ หนังสือมาใหม่ของ ก็จะมีแบบเนี่ย ใน MEB นะครับ ก็จะมีทั้งหนังสือที่เป็นแบบเสียเงินนะครับ นี่เสียเงิน แล้วก็จะมีแบบที่เป็นโหลดฟรีเลยนะครับ ให้อ่านกันฟรีๆไปเลย มีหลายเรื่องหลายแนวเลยครับ ก็นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มีแนวไหนบ้าง ก็จะมีแนวลึกลับเขย่าวขวัญนะครับ แนววายก็มีนะครับ Boy Love ยาโอยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนิยายรักนะครับ ในเยอะเลยเห็นไหมแฟนตาซีรักวัยรุ่น การ์ตูนทั่วไปความรู้สึกดีๆ feel good การ์ตูนผู้หญิง ดราม่าก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวที่แฟนๆนักอ่านเขารีวิวให้กับนักเขียนนะครับ ก็คือใครที่ดาวน์โหลดอ่านแล้วก็ได้ชื่นชอบก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนโดยการคอมเมนต์และให้หัวใจนะครับ แบบนี้นะครับ หัวใจแบบนี้นะ ก็มีนักเขียนที่ติดแบบ bestseller หลายเล่มเลยนะครับ ส่วนมากก็เป็นแบบสนุกสนุกอ่านแล้วนักนักอ่านเขาก็เขาดาวน์โหลดกันเยอะนะครับ ก็จะได้เป็นป้ายตัวนี้ไปเป็น bestseller นะครับ แล้วก็จะมีวรรณกรรมที่นิยายที่ทำเป็นหนังละครก็มีนะครับ ก็มีหลายเรื่องก็จะเป็น ก็จะมาลงที่ที่ MEB ตัวนี้นะครับ ก็คือสำหรับคนที่ชอบความสะดวกสบายอ่านง่ายพกพกได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ก็คือเราสามารถดาวน์โหลดผ่าน iPad หรือว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือของเราก็สามารถอ่าน e-book ได้นะครับ นี่ก็เป็นแอปพลิเคชันสำหรับไว้อ่านหนังสือนะครับ ไว้อ่าน e-book นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดมาอ่านได้นะครับ วันนี้ก็มาพบกันเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมดาวน์โหลดกันนะครับ